สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับพาเพื่อนๆ FC นะครับมาชมนะครับ5อันดับพระเครื่องอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ ก็เป็น5อันดับพระเครื่องที่หลายๆท่านนะครับอาจจะไม่รู้จักนะครับและมีลักษณะคล้ายกันมากบางคนอาจจะแยกไม่ออกว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรเล่นหากันเท่าไหร่ผมวันนี้จะมาบอกนะครับแยกวิธีการเปรียบเทียบนะครับแต่ละรุ่นด้วยนะครับนะส่วนใหญ่นะครับพระอาจารย์ฝั้นนะครับเป็นพวกทหารอากาศเป็นผู้สร้างนะครับนะส่วนใหญ่พระจะอยู่กับนายทหารอากาศนะครับสมัยก่อนเยอะมากเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างอันดับที่1ครับอันนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฝั้นรุ่นแรกนะครับนะจะสร้างในปีพ.ศ. 2507 นะครับนะลักษณะด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะหันข้างเป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะครับด้านหลังก็จะเขียนเลยนะครับว่ารุ่นแรกนะครับนะซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับมีสร้างทั้งเนื้อทองแดงและเนื้ออัปปาก้านะครับนะสวยๆสนนราคานะครับทั้งเนื้อทองแดงและเนื้ออัปปาก้าองค์หนึ่งหลักหลายๆล้านนะครับใครมีผมยินดีรับเช่าสวยๆนะครับนะต่อมาอันดับที่2ครับเหรียญรุ่น2อาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนะครับจะสร้างนะครับในปี 2507 ด้านหลังก็จะเขียนเป็นปีพ.ศ. 2507 เช่นกันนะครับโดยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีแยกด้วยกันทั้งหมด2บล็อกนะครับมีบล็อกน้ำกวงกับบล็อกน้ำตันนะครับนะซึ่งแต่ละบล็อกนะครับสงวนราคาสวยๆเหรียญหนึ่งก็หลักแสนนะครับนะประมาณ 100,000 บวกลบอยู่ที่ความสวยนะครับนะซึ่งลักษณะด้านหน้าก็จะเหมือนเหรียญรุ่นแรกโดยสิ้นเชิงเลยนะครับแต่จะต่างกันแค่ด้านหลังนะครับนะต่อมาครับอันดับที่3ครับผมเหรียญรุ่น3อาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนะครับซึ่งยังไม่หนีไม่พ้นนะครับด้านหน้าก็ลักษณะคล้ายๆกับเหรียญรุ่นแรกรุ่น2เช่นกันแต่เปลี่ยนด้านหลังเขียนว่า รุ่น3นะครับจะปรากฏตัวหนังสือนะครับเขียนว่ารุ่น3บริเวณด้านหลังเหรียญนะครับนะสวยๆองค์หนึ่งนะครับนะหลายหลายหมื่นถึงหลักแสนเหมือนกันนะครับผมเชื่อได้เลยนะครับว่าหลายท่านนะครับอาจจะจำสลับสับสนเวลาคนเจอในบ้านหยิบขึ้นมานึกว่าองค์นี้เล่นกันหลายๆหมื่นถึงหลักแสนแต่มีจุดดูพิจารณาแค่นิดเดียวนะครับว่าอันไหนรุ่น9ไหนรุ่น43เดี๋ยวมาดูต่อในอันดับที่4และที่5นะครับอันดับที่4ครับนะครับเหรียญอาจารย์ฝั้นนะครับรุ่น9นะครับนะมีสร้างด้วยกันหมด4เนื้อนะครับอันดับ1เนื้อเงินอันดับ2เนื้ออัปปาก้าอันดับ3เนื้อฝาบาทและอันดับ4เนื้อทองแดงนะครับนะสวยๆสงวนราคานะครับนะก็มีตั้งแต่หลักหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับอยู่ที่ความสวยเหรียญรุ่น9ของอาจารย์ฝั้นนะครับนะแตกต่างกับรุ่น43ยังไงไปชมอันดับที่5นะครับอันดับที่5ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่น43อาจารย์ฝั้นนะครับจะสร้างในปี2516นะครับด้านหน้านะครับจะเหมือนกับรุ่น9โดยสิ้นเชิงนะครับบางคนบอกว่าเอาบล็อกรุ่น9นะครับมา ปั๊มในรุ่นนี้นะครับโดยด้านหลังรุ่น 43 สังเกตดูนะครับนะจะมีลักษณะการต่อโค้ดอยู่ในช่องวงกลมนะครับนะเราจะเห็นช่องวงกลมด้านล่างจะมีตัวต่อโค้ดลงไปนะครับนะแบบนั้นเป็นรุ่น 43 ถ้าเจออย่างนี้นะครับสวยๆอันหนึงก็หลักหมื่นหมื่นต้นๆนะครับนะครับซึ่งต่างกับรุ่น 9 เลยนะครับเผื่อใครไปเจอตามบ้านอาจจะงงแบบนี้รุ่น 9 ในรุ่น 43 และยังมีอีกหลายรุ่นที่ลักษณะคล้ายๆกับรุ่น 9 รุ่น 43 นะครับนะอีกมีหลายรุ่นเดี๋ยวรอบหน้าผมจะนำมาเปรียบเทียบและนะครับแยกให้ท่านทุกท่านได้ชมกันนะครับนะนี่ก็เป็น5อันดับนะครับพระเครื่องของอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลแต่ยังมีอีกเยอะเลยนะครับพระเครื่องของอาจารย์ฝั้นที่เล่นนะครับและมีราคาเดี๋ยวไว้ EP หน้านะครับใครที่อยากชมคลิปอาจารย์ฝั้นนะครับอยากให้ผมนำเสนอในคลิปไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนะโอเคครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ